สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้จะมานำเสนอในหัวข้อที่ว่า ลงทุนคอนโดซื้อสดหรือผ่อนดีกว่ากันนะครับ คือคำตอบต้องบอกว่า ง่ายมากนะครับ คือตอบได้เลยว่าซื้อสดดีกว่าเยอะเยอะ เยอะมากๆนะครับ เพราะว่า เกมการลงทุนในคอนโดเนี่ย ถ้าใครที่ สามารถ ทำลายกำแพง ไปสู่ในการเล่นเงินสดได้เนี่ย คือประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะ มากๆเลยทีเดียว นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปผ่อนเนี่ยนะครับ คือเราต้องเจอ ค่าใช้จ่าย หลายอย่างเลยในการแบบตั้งแต่เริ่มต้นผ่อนใช่ไหมก็จะมีค่าธรรมเนียมในการยื่นกู้ 0.1% ค่าประเมิน เวลาโอนก็เจอค่าจดจำนองเนี่ย 1% อย่างเงี้ย นะแบบ เสียฟรีๆอ่ะนะครับแบบล้านหนึ่ง 1% ก็10,000ใช่ไหมเนี่ยเราต้องเสียแล้ว นะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือ ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยก็ ในการผ่อนเนี่ยเราต้องเจอดอกเบี้ยแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย ก็ ต่ำๆก็3 เปอร์ใช่ไหมนะครับช่วง 1-3 ปีแรกเนี่ยอาจจะได้ดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมก็ประมาณแบบ 3-4 เปอร์อย่างเงี้ย เนี่ยกินเราไปแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าใครซื้อเงินสด ก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ แต่ถ้าใครผ่อนก็ต้องเจอค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครถ้ามองว่าแบบ เราสามารถ หาคอนโดที่ผลตอบแทน ชนะดอกเบี้ยได้ อันนี้พอได้อยู่นะอันนี้พอได้อยู่นะแต่อย่าลืมนะอย่าลืมหลายคนเนี่ยชอบลืมแบบ อย่าลืมแบบค่าใช้จ่ายส่วนกลางค่านายหน้าที่เราไปให้เขาหาคนเช่าอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมมาคำนวณ ด้วยนะบางคนเนี่ยหลายคนลืมคำนวณส่วนกลางไปนะ ลืมคำนวณค่านายหน้าที่แบบปีนึงต้องเสีย1เดือนใช่ไหม ให้เขา1เดือนอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครใช้บริการนายหน้าอย่างเงี้ย ก็ต้องเอามาคำนวณให้หมด พวกนี้แบบ โหแบบมีผลอย่างยิ่งเลยนะค่าส่วนกลางนี่มีผลอย่างยิ่งเลยนะ ต่อ ผลตอบแทนค่านายหน้านี่ไม่แพ้กันเลย นะครับ หักไป1เดือนเลยนะครับเยอะเยอะในระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยคำนวณกันให้ดีนะครับ แต่ว่าอย่างถามว่าผ่อนได้ไหมก็ได้ครับสำหรับคนที่ไม่มีเงินทุนใช่ไหมอย่าง ผมเนี่ยตอนเริ่มต้นผมก็ผ่อนนะครับ แต่ว่า ก็หาคอนโดที่ return ผลตอบแทนที่มัน ชนะดอกเบี้ย ให้ได้แล้วก็จากนั้น ก้มหน้าโปะให้เร็วที่สุด โปะจบให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อให้ดอกเบี้ยมันไม่กินเรา นะครับ อันเนี้ยคำแนะนำนะครับสำหรับใครที่จะเล่นคอนโดแต่ว่าผ่อนสมมุติว่าเราลงทุนถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ย ผ่อนซื้อคอนโดแบบ แล้วพอโปะจบใช่ไหมโปะจบปุ๊บ อันที่1อันที่2อันที่3อะไรเงี้ย พอหลังจากนั้นเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปสู่ในเกมซื้อเงินสดได้แล้ว นั่นแหละมันจะทำให้ เราแข็งแกร่งมากขึ้นดังนั้นเนี่ยไป ท้ายเนี่ยเป้าหมายเนี่ยคือให้ไปเกมเล่นเงินสดให้ได้ถ้าไปสู่เกมเล่นเงินสดได้เมื่อไหร่เนี่ยก็ จะสามารถชนะในระยะยาวได้นะครับคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับคือพวกเนี้ยโอ้โห ดอกเบี้ยนี่ มหาศาลนักทุน คนซื้อเงินสดกับคนซื้อเงินผ่อนนี่ต่างกันแบบ โอ้โห หลายเลยอะหลายๆเลยอะดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีทุนผ่อนได้ไม่ว่ากันแต่ว่ารีบโปะนะรีบโปะนะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ